เอาละครับวันนี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่สู่เกม Microsoft Flight Simulator นะครับและที่อยู่ข้างหน้าเราก็คือ Airbus เอ สามแปดศูนย์ นั่นเองนี่คือแบบว่า ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะ add โมเดลเข้ามาในเกมได้นะ คือไม่สามารถเข้าไปใน cockpit ได้นะครับเนื่องจากมันจะค้างแล้วมันก็จะเด้งออกเกมเลยแล้วก็แค่แบบว่าเล่นได้แค่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวต้องรอแก้ไขนิดหน่อยเนาะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูข้างนอกนะว่าเป็นยังไงรูปร่างลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น Emirates นะครับนี่ ที่จริงมีของสายการบินไทยอยู่นะแต่ว่ามันบั๊กๆไงไม่รู้ท่านผู้ชม มัน add ไม่เข้านะครับก็เลยใช้เป็นของอันนี้ก่อนเลยดูไบนะครับทุกคน อ่าโอเค ก็ดูซิมีกี่เครื่องยนต์นะครับมีทั้งหมดสี่เครื่องยนต์นะครับ มันไม่ใช่ยี่ห้อของ Boeing นะ Boeing ก็มีสี่เครื่องยนต์แต่อันนี้เป็น Airbus นะครับซึ่งเป็นตัวใหญ่มากนะท่านผู้ชมดูดิ ข้างบนก็มีนะครับที่นั่งนะครับข้างล่างก็มี เออดูแบบว่าน่าเกรงขามมากเลยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องบินนี้เรามาดูข้างบนดีกว่านะครับ <laughs> คือมันใหญ่กว่ารันเวย์นะจริงๆเราคือปีกแบบเลยรันเวย์เลยอะดูดิ เออมันออกแบบมาแบบว่าสวยดีนะผมว่า ประตูนะครับก็มีหลายประตูมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดประตูนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกประตูคิดดูดิ แล้วนี่คือเครื่องยนต์นะครับกำลังหมุนติ้วๆๆๆอยู่เลย โอเคก็ล้อนะครับมีหลายล้อมากเลยนะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองล้อนะครับซึ่งตัวนี้ประกอบด้วยล้อหน้าสองล้อนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้ประมาณสี่ล้อ ตรงนั้นอีกหกล้อนะครับโอ้โห ดูดิท่านผู้ชมหนักขนาดไหนคิดดูนะครับเอาไว้รับแรงของมันนะซึ่งมันหนักเป็นร้อยๆตันเลยมั้งเนี่ย อันนี้ผมอยู่ที่นครพนมนะครับซึ่งน้องคนหนึ่งขอมันไม่ใช่น้องสิต้องบอกว่าอาจจะอายุเยอะกว่าผมนะครับขอมานานมากแล้วนะผมก็เลยเออ ขึ้นที่นครพนมก็ได้นะครับ ซึ่งนครพนม station มันมีนิดเดียวเองนะเห็นไหมมันไม่ค่อยมีที่จอดนะทุกคน เอาละนะครับจากนครพนมเราจะไปกันที่ไหนเอ่ย ก็ไปที่ วี ที บี เอส นะครับก็คือจะเป็นสุวรรณภูมินั่นเอง เย้ ก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ อ่าเอาละทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด subscribe นะครับวันนี้เรามาดูกันสิว่าเจ้า Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะครับจะบินขึ้นทะยานฟ้าได้หรือเปล่านะ ไปลุยดีกว่านะครับเดี๋ยวกด parking brake ก่อน อ่านี่ครับเรียบร้อยเร่งเครื่องทุกคน ฟังเสียงเครื่องนะ หลายคนนี่คือแอนโทก้านะครับ ไปแล้วจ้า ร้อยหนึ่งร้อยน็อตแล้วทุกคน ร้อยสิบน็อต ร้อยยี่สิบ รถมันจะพอไหมเนี่ยรันเวย์อ่ะ เฮ้ยมันจะพอไหมพอไหมลุ้นลุ้นสองร้อยน็อตน่าจะพอนะครับพอแหละพอพอ โอเคครับ rotate ขึ้นเลยเย้ได้ป่าวะ ได้สิได้สิโอเคครับสุดรันเวย์พอดีนะเก็บล้อนี่มีเอฟเฟกต์เก็บล้อด้วยนะทุกคน ต้องบอกเลยล้อเยอะมากนะครับ ขึ้นแล้วจ้าความเร็วขึ้นไปสองร้อย สามร้อยนะคือแบบว่าเครื่องนี้มันเร็วมากครับ โอ้โหนี่คือนครพนมนะท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าตัวเมืองอยู่ไหนนะ อ่านี่ครับอันนี้คือบรรยากาศจริงๆนะครับตอนประมาณกี่โมงวะเนี่ย สามโมงนะครับสามโมงสี่สิบเกือบสี่โมงแล้วนะครับกับ สภาพอากาศที่ค่อนข้างที่แจ่มใสแล้วมีเมฆส่วนใหญ่นะครับทุกคน ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ ห้าพัน ฟีตนะครับขึ้นเร็วมากนะผู้ชมดูดิ เนื่องจากว่าเครื่องยนต์มันแรงมากนะครับตอนนี้สามร้อยสี่สิบสี่น็อตแล้ว ไม่สามารถเปิด autopilot ได้นะต้องบอกก่อนนะเข้าไปใน cockpit ไม่ได้นะครับต้องรอแก้ไขนิดนึง อันนี้ก็คือผมก็ใช้จอยสติ๊กบังคับได้อยู่นะครับโอ้ยมันคนละทางกันนี่หว่า บังคับกลับก่อนนะครับ โอเคครับรถอันนี้ก่อน โอ้ยบังคับยากนะเนี่ยอยู่ข้างนอกอะ หมุนก่อนนะผู้ชม เนี่ยตอนใต้ท้องก็จะมีนะครับ มีโลโก้อยู่ โอเคเราต้องกลับไปฝั่งนู้นนะครับทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะออกไปประเทศลาวแน่เลย ใช่ไหม อ่า เหลืออีกนิดนึงนะครับโอ้บังคับยากท่านผู้ชม ควบคุมข้างนอกอ่ะควบคุมแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็คือแบบว่ามันบังคับยากไงปกติผมบังคับใน cockpit นะครับ มันจะบังคับง่าย คือนู่นนี่นั่นไม่มีให้ดูเลยนะแบบว่าไอ้นั่นน่ะไอ้พวกเรดาร์ต่างๆนะครับ อาศัยมองแบบ วี เอฟ อาร์ อย่างเดียว ดูครับ บินโต้ลมนะครับที่สามร้อยแปดสิบน็อตนะทุกคน ความสูงประมาณ หนึ่งหมื่น แล้วนะขึ้นไวมากนะครับดูปีกดิ กระพือกระพือเลยต้องบอกงี้ และนี่ก็คือเครื่องบินนะครับดูหน้ามันดูสวยนะผู้ชมดูโหนกหัวมันดิ มันเหมือนอะไรสักอย่างนะผมว่า รู้สึกมันเหมือนอะไรสักอย่างนะ ดูไม่เหมือนตานะครับไอ้นี่มันเหมือนโหนกหัวมันเห็นไหม แต่เครื่องบินมันใหญ่มากนะ รูปร่างผมว่ามันดูสวยกว่าโบอิ้งอีกนะครับ อ่า ใครอยากให้รีวิวเครื่องบินอะไรลองคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนถ้ามีผมก็จะเอามาลงให้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่านแล้วกัน โอเค อันนี้มาบินให้ดูนะครับ รีวิวนะครับ ว่ามันสามารถบินได้อยู่นะ แต่เข้าไปในระบบ cockpit ไม่ได้นะครับ ซึ่งมันคนละอย่างกันไง มันเป็นแค่โมเดลนะครับ ซึ่งระบบ cockpit มันเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะทำงานกับเกมตัวเดิมมันนะ ก็เป็น เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็น Microsoft Flight Simulator X นั่นแหละ เออ ไม่ก็ของเป็นของ อ่า พี ทรี ดี หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ของเกมของเราโดยตรงเนาะ แต่ว่าการ port โมเดลออกมานี่ค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆนะครับ ดูแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแบบว่าเป็น ดี แอล ซี ในเกมเลยนะ ดูดิ เออ เงาวับเลยนะ ดูดิ ดูปีกอยู่เงาวับเลย อื้อหือ ผมลืมปิดแฟลชไว้ โอเค ปิดแฟลชก่อนนะครับ เราสามารถเปิดปิดแฟลชได้ด้วยนะ เราก็ใช้คีย์ลัดเอา แต่เข้าไปกดในไม่ได้นะ เราสามารถกางอันนี้ได้เลยนะผู้ชม speed brake นะครับ เห็นไหมดูดิ เนี่ย speed brake นะกางขึ้นมาแล้ว ปิดได้ด้วย เออ มันก็ยังทำงานนะ ขนาดแบบว่าตัวโมเดลมันเป็นตัวเกมอื่นนะทุกคน ไม่ใช่ของเกม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบ นะครับ อ่า นี่อยู่ระดับความสูงที่ สองหมื่น เลยนะครับ จะ สองหมื่น แล้ว คือแบบมันขึ้นไวมากเลยนะ คือเครื่องยนต์มันดีมากเลยอะ สี่เครื่องยนต์นะครับ ว้าว ดูซิท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเปิดเป็น เอ ไอ แล้วกันนะครับ Control เอ ไอ นะครับ อ่า โอเค ผมจะได้แบบไม่ต้องอันนี้เองละ ให้มันไปของมันเองนะครับทุกคน มันก็จะไปตามทางนะ เพราะว่าเราก็ทำการ อ่า เมคจุดไปแล้วนะครับ ก็เส้นทางนำร่องก็ตามนี้เลย ของพร้อมการเขาบอกว่าไง หกพัน เลยเหรอ ลงมา หกพัน เหรอ ทำไมดูสูงเกินไป กำลังร่อนลงอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้โห cruise speed นี่คือ สี่หมื่น โอ้ สี่พัน สิ สามพัน แล้ว โอเค ภาษาดับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ อ่า เนี่ยครับ พอ เอ ไอ มัน control เองก็สบายนะผู้ชม วิ่งอยู่ที่ สามร้อย กว่าน็อตเลยนะ คือมันไวมากเลยนะครับ ถ้าแอร์ธรรมดาคือมันก็กว่าจะขึ้น สามร้อย ได้มันใช้ค่อนข้างใช้เวลานะ แต่อีตัวนี้คือขึ้นเกือบ สี่ร้อย น็อตนะ คือแบบไวมากนะครับ เอาละครับ เข้าสู่เส้นทางนำร่องแล้วนะครับ ไม่มี autopilot ก็ เอ ไอ Pilot นี่แหละ เขาหรือยังดูซิว่ามันจะทำงานได้ดีไหม กลัวมันจะเอ๋อนะเนี่ย ผมกลัวมันเอ๋อมากเลย ไม่ใช่ตรงๆอย่างเดียวนะเว้ย เลี้ยวสิ เลี้ยวเข้าเส้นทางนำร่อง ลมแรงมากนะครับ ปวดกระพือกระพือเลย เอาละครับ ตอนนี้ก็ออกจากนครพนมมาก็ค่อนข้างที่จะไกลแล้วนะทุกคน นี่ ก็ใกล้ถึงแล้ว อีก <laughs> ก็อีกสักพักนึงแหละนะก็จะถึงนะครับ ก็มาลงที่สุวรรณภูมินั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดโหมด เอ ไอ นะครับทุกคน ดูหอบังคับการว่าไง อ่า ไต่ระดับประมาณ หนึ่งหมื่น ฟีตนะครับ ไม่ทำไมมันลดลงเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เจ็ดพันหกร้อยแล้วเหรอ คือเป็น หนึ่งหมื่น ประเด็นคือแบบว่าไม่สามารถไปปรับข้างในได้นะผู้ชม เออ เข้าไปในห้องเครื่องไม่ได้อย่างที่บอกครับ โอเคไม่กำลังขึ้นแล้วนี่ไง
Climb and maintain one zero thousand feet Emirates zero.
นี่ไง อันนี้เปิด เอไอนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะทำงานกับเจ้าเครื่องบินนี้หรือเปล่านะ แต่มันก็ยังไปได้อยู่นะทุกคน เออ ดูดิ อ่ะ flagging แป๊บนึง เออ มันก็ยังไปของมันอยู่นะ มันจะลงจอดได้หรือเปล่านี่กังวลอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะลงจอดได้ไหม ตอนนี้ขึ้นมา แปดพันเจ็ดร้อย แล้วครับ แปดพันแปดร้อย เก้าพัน แล้ว แต่ผมชอบดีไซน์ดีนะ คือแบบว่ามันเป็น Airbus ที่สวยมากเลยนะครับ สีเครื่องยนต์คือมันใหญ่มากเลยนะ คือปีกนี่ยาวมากนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเอ่ยโหดูดิ นี่จังหวัดไหนนี่ น่าจะลงมาแถวอีสานแล้วปะนี่อีสานไหม เออ น่าจะแถวอีสานนะครับ แล้วก็มาภาคกลาง อ่า นี่ดูดิ แสงกระทบกับเครื่องบินนี่คือสวยงามมากท่านผู้ชม บางคนก็ปิดแบบนี้นะเห็นไหม บางคนก็พับครึ่งนึงนะครับ กระจกอะไรปะมันจะปิดแล้วก็พับครึ่งได้นะครับ เออ ก็เข้าใจทำนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ หมุนติ้วเลยเห็นไหมดูดิ มีเว็บไซต์บอกเลยนะ นี่ครับ Official Partner อ่าตอนนี้ขึ้นมา หนึ่งหมื่น นะครับ มันน่าจะคงไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น เพราะว่าของบังคับการ เอ ที ซี เขาบอกว่า หนึ่งหมื่น นะ อ่า โอเค ก็มันก็ลดลงแล้วก็เดี๋ยวก็ขึ้นนะครับ คอยดูดีๆนะ คือมันวิ่งไวมากคุณผู้ชมครับ สามร้อยแปดสิบ น็อตเลยเหรอ วิ่งไวมากเลยนะเนี่ย สี่เครื่องยนต์ไง เอาอะไรเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่มีเอฟเฟกต์ไอร้อนออกมานะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ปีกนี่คือกระพือกระพือเลยนะ อื้อหือ ค่อนข้างไวนะครับ เรามาดูข้างล่างด้วยนะครับคน ดูดิ เราเห็นอะไรบ้างนะ เราเห็นท้องนานะครับ เราเห็นชุมชนนะครับ เราเห็นเมฆ เมฆนี่อยู่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ฟีตนะครับ เป็นเมฆแบบบางส่วนนะครับ เป็นก้อนๆ อ่า
Climb and maintain one zero thousand feet Emirates zero.
ข้างบนนี่ท้องฟ้าแจ่มใสนะ ฝนไม่ตกนะวันนี้ ดูดิ ตรงนี้แบบว่าร่มเย็นมากนะครับ คือแม่งโคตรดี ต้องดูก่อนนะว่ามัน อ่า โอเค เดี๋ยวลองปรับแบบนี้แล้วกัน นี่ เห็นไหม แบบล่าสุดก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน เห็นไหม ดูดิ พระอาทิตย์นะครับ สวยงามนะ ท้อง โอ้ ข้างบนรู้สึกว่าจะมีเมฆหมอก นิดหน่อยนะ ไม่ค่อยเยอะ ข้างล่างก็เป็นชุมชนนะครับ ดูสิ มันเข้าเส้นทางหรือเปล่านะ ดูนะ อืม ก็เข้าอยู่นี่หว่า ต่อไปก็จะเป็น วี ที ยู เอ็น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสนามบินนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้จะเป็นสนามบิน สามารถลงจอดได้นะ ถ้าเราแบบว่าเครื่องยนต์แบบขัดข้องหรือต้องการลงจอดฉุกเฉินนะ ก็ขอลงจอดได้ที่นี่เลย แต่เราจะดิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> มันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะครับ ด้วยความเร็วสามร้อยกว่าน็อตเลยนะ ต้องรักษาระดับไว้นะครับ ไม่งั้นตกถึงพื้นนี่คือแป๊บเดียวเลยนะ ก็ต้องผ่านตรงนี้มานะครับ มาทางนี้แล้วก็อ้อมเข้านะครับ เราจะเข้าทางทะเลนะครับ ตรงนี้ ก็ลงจอดอย่างปลอดภัย ไม่รู้จะลงจอดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ยังเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดูธรรมชาติไป เสียดายนะ เข้าไปดูห้องเครื่องไม่ได้นะครับ ดูได้แค่นี้นะครับ ดูได้แค่ภายนอก ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะครับ ถ้าเป็น ดี แอล ซี นี่คงจะแพงมากนะ ผมบอกตรงๆคือ ถ้าจะขับ เจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด นะครับ ทุกคน ต้องเสียอีก สองพัน นะครับ ซื้อตัวพรีเมียมนะครับ ดีลักมา เออ ผมคิดมองผมผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมเลยไม่เอาอะ คือตัวเกมเปล่าๆก็ สองพัน แล้ว standard นะคิดดู ต้องจ่ายเพิ่มอีกพันสองพันนะ ถึงจะได้เครื่องบินครบนะครับ เออ อันนี้ขึ้นมาหนึ่งหมื่นฟีตนะครับ ขึ้นขึ้นลงอย่างเงี้ย
Descend and maintain one zero thousand feet Emirates zero.
สามร้อยห้าสิบสองน็อต โอ้โห บินแรงมากเลย เร็วมากเลยนะ นี่โคตรเท่อะตอนมองแบบข้างหน้านะทุกคน ดูโมเดลแบบสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะขึ้นอีกแล้วดูดิ ลงมา เก้าพัน ก็ขึ้นอีกแล้ว มันอยู่ตรงจุดหรือเปล่านะดูสิ ก็ตรงแหละ เพราะว่ามันก็ทางตรงนะตรงเนี้ย เออเนี่ยเห็นไหม ไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงนะครับ ดูดิ วิ่งโคตรไวเลยอะ แล้วก็ดิ่งลงอีกแล้วดูดิ ไม่มีคำว่า balance เลยนะครับ สุดยอดไปเลยจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเราลองทดสอบเครื่องบินหน่อยแล้วกัน ตอนนี้มันอยู่ที่กี่ฟุตนะ หนึ่งหมื่นใช่ปะ เราจะลองลมแรงๆนะครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ มีเอียงครับทุกคน โอ้โห ขึ้นไปสี่ร้อยน็อตเลยนะดูดิ มีสายนะ มีสายนะ นี่คือแบบแรงลมประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบน็อตนะครับ คือลมมันแบบมาแรงมากเลย
Descend and maintain one zero thousand feet Emirates zero.
นะ ดูดิ แต่มันยังไปได้อยู่นะทุกคน เราเปลี่ยนทิศทางลมนะครับ มีสาย มีสายนะ มีสายนะ ลงมาใต้สิ โอ้โห ค่อนข้างที่จะอันนี้เลยคุณผู้ชมสายมากเลยนะดูดิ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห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  ท่านผู้ชม เครื่องบินมันรับไม่ไหวหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะเอาออกดิ โอ้ย ตกปะเนี่ย เอ ไอ มันจริงมันครับแปลกๆอยู่นะครับไม่ใช่เดี๋ยวมันไปเริ่มใหม่เหรอ แม่งไปเริ่มใหม่แน่เลย เฮ้ยตกเครื่องบินตก ขึ้นด่วนเลย หกพันเก้าพันแล้ว อ่ะขึ้นได้แล้วผู้ชม โอ้ยลมแรงเป็นเหตุนะครับ ลองแบบว่าพายุดิ เออเนี่ยพายุเสร็จแล้วก็ลมแรงนะครับ ความหนาแน่นนะทุกคน
Climb and maintain one zero thousand feet Emirates zero.
โอ ้ ดูเอาแล้วกัน ลมแรงนะครับ อ๋อครับเร่งสุดครับเร่งสุด ต้องขึ้นให้ได้นะ เนี่ยมีเปิดไฟด้วยเลย อ๋อกลางคืนดูครับเป็นไง โอ้ เห็นแต่ไฟเห็นแต่ห้องเครื่องไม่ใช่ดิห้องโดยสารนะครับที่จริงมันต้องมีไฟแป๊บแป๊บแป๊บด้วยสิ ไม่มีนะครับไปปรับข้างในไม่ได้นะครับ โอ้ยไฟของกัปตันยังไม่มีนะผู้ชม นี่คือพายุนะครับ แล้วทำไมฝนไม่ตกอ่ะ ไม่ให้ฝนตก ฝนตกสิ อ่าถ้าฝนตกก็ต้องมาที่เมฆนี่ นี่คือความหนาของมันนะครับดู มาที่หนึ่งหมื่นนะครับ อ่าโอเคความหนาของมันก็จะหนา อันนี้ขึ้นสูงนะครับ โอ้โหนี่คือแบบ ดำมิดเลยนะทุกคน อันนี้ไงกำลังกำลังเข้าไปเส้นทางมันใหม่นะครับ เอาตรงนี้ไม่ไม่บอกเราว่ากี่น็อตล่ะ <laughs> สามร้อยห้าสิบห้านะครับโอ้ดูตรงนี้ก็ได้ ก็ยังได้อยู่นะ ลมแรงป่ะดูสิ ดูค่าลมก่อนนะครับ โอ้โหมีพัดอะแบบมีปิวนะครับผู้ชม ลมแรงมากๆนะครับ โว้โห เอาละทุกคนนะครับถึงเวลาลงจอดแล้วนะครับจะลงจอดได้ไหมเอ่ยนะมองแล้วไม่เห็นเลยอันนี้กลางแฟลปแล้วนะครับทุกคนแฟลปทำงานแล้ว มันจะมองเห็นได้ไงอ่ะผมจะกะได้ไงอ่ะมันจะลงไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอเค แย่แล้วความเร็วอยู่ที่สองร้อยกว่าน็อตเลยนะโอ้โหมันจะไปลงไงวะ มันแรงไว้เปล่า speed brake ช่วยหน่อยไหม อ่ะ speed brake ช่วยหน่อย ลงมาแล้วโอเคมันต้องเหลือประมาณร้อยกว่าน็อตจริงๆอ่ะ จะลงจอดไงวะเนี่ยมองแล้วไม่เห็นเลย ปกติอยู่ใน cockpit มันจะมองเห็นไงว่ามันจะตรงรันเวย์หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมไม่ใช้ เอ ไอ ลงนะเพราะว่ามันดูเอ๋อนะครับเออเออแดกแหละ เอ ไอ ลง เออตอนนี้ลดลงมาเหลือร้อยแปดสิบแล้วท่านผู้ชม เราใช้ speed brake ช่วยนะครับ ไม่งั้นลงไม่ได้แน่นอนตอนนี้ล้อทั้งยี่สิบกว่าล้อนะครับกำลังจะลงจอดนะทุกคน เราจะลงจอดรันเวย์นี้นะครับนี่ที่สุวรรณภูมิ โอ้โหโคตรท้าทายเลยนะบอกเลย เหลือร้อยหกสิบน็อตก็ถือว่ายังแรงยังเร็วอยู่นะครับ แต่มันก็ชะลอลงมาเยอะนะ จากสองร้อยกว่า มันจะถึงไหมเนี่ยมันจะร่วงลงเลย มีแหลกมีแหลกนะโหลดเมืองอยู่นะครับ โอ้ยอย่าแหลกเซ่ โอเคโหลดเสร็จละ เฮ้ยมันจะถึงไหมเนี่ย ถึงแหละ ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย แม่งมาครับโคตรยากเลย โอ้ยอย่าแหลกเซ่ เอาให้ตรงกับรันเวย์นะครับโอ้โหโคตรยากเลยอะลงอย่างเงี้ยใครจะลงได้วะเนี่ย เอียงเข้ารันเวย์หน่อยนะครับ โอ้ โอเคมองเห็นไฟไหมไฟบอกอยู่สูงเกินไป นี่ก็นี่ก็แบบไม่สูงแล้วนะ สังเกตได้จากตรงนี้นะครับ ร้อยห้าสิบแล้วทุกคนร้อยสิบโอเค ได้ แดงมันลูกแล้ว ขอแดงสองลูกนะครับ ลงจอดไหนก็ลงจอดแล้วเด้อแดงสองลูกครับอยู่ประมาณนี้เลย โอเคโอเค โอ้ยไปอีกฝั่งนึง อืม สูงไปอ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ตรงรันเวย์ด้วยกะไม่ได้เลยไม่ได้อยู่ในห้องเครื่องนะครับ มันลงจอดยากมากเลยนะ โอเคครับสองลูกแล้วโอเค ลงเฉียงๆเลยแล้วกัน เขาอยู่ที่สองร้อยกว่าน็อตนะครับโอเคครับหน้าเชิด โอเคครับไม่ต้องเปิด speed brake แล้วเปิดรอแล้วนานแล้ว ลงจอดจ้าเย้วู้โอ้ยแม่งลงจอดได้เว้ย สุดจัดเลยครับทุกคน เรียบร้อยนะครับลงจอดแล้วครับโอ้โหลงจอดอย่างยากอ่ะแต่ก็ได้อยู่นะ คือถ้าไม่ไม่ใช้ speed brake ช่วยนี่คือไม่ได้ท่านผู้ชม ผมบอกงี้ โอเคครับปิด flap ได้ อันนี้ครับกำลังปิดแฟลปได้ไหมมันกำลังเคลื่อนอยู่นะ โอเคครับ speed brake ปิดเลย เอ
Emirates zero exit runway disabled.
เข้านี้ได้ปะ เออเข้านี้แหละ ไปนะครับทุกคน เครื่องบินยังใหญ่อะดูดิ
Zero contact ground on O N E two one decimal seven five.
ไม่ชอบเหมือนกันนะเนี่ยถ้ามันสามารถเข้าไปนั่งในเครื่องเครื่องได้นี่คือมันจะ perfect มากๆเลยนะครับ
Going to O N E two one decimal seven five Emirates zero.
เอาละ มาถึงท้ายคลิปทุกคนใครอยากให้ผมไปที่ไหนก็คอมเมนต์ไม่ใช่ดิใครอยากให้ผมขับเครื่องบินอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะจะทยอยแล้วกันนะเพราะว่า หลายอย่างเหลือเกินนะครับที่พิมพ์กันมาคือแบบ มันเยอะไงคือทำให้ไม่หมดหรอกครับทุกคนก็จะทยอยทำนะครับ ก็เห็นสามแปดศูนย์เนี่ยเห็นคนขอมาตั้งนานแล้วก็เลยมาทำให้นะครับ รอบนี้ก็ได้สมใจแล้วนะ โอ้เอียงเอียงเอียง ไม่ต้องตรงมาละมันขับยากนะครับ มันเลี้ยวมันไม่ค่อยเลี้ยวอ่ะมันมันแรงเกินอ่ะคุณผู้ชม เย้ ถึงที่หมายแล้วครับไม่มีกาวหรอตอนนี้ โอเคครับพี่ใหญ่เรามาถึงแล้วสุวรรณภูมิเย้ อ่า parking brake เรียบร้อยนะครับ ตรงไหมที่จริงต้องไปข้างหน้าอีกนะไม่เป็นไรครับเอาข้างในเอานี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวก่อน connect ไปที่หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดร้อยห้าสิบนี่นะครับ Scout Service นะครับโอเค Jetway
Ground Emirates zero, could you please connect the jetway to the aircraft?
ปิดเครื่องไม่ได้นะทุกคน เข้าไปปิดไม่ได้ ดูที่มันจะ connect กันได้ไหม ดูซิว่าได้ไหมได้ไหม ไม่เห็นจะ connect กันเลย มันบอกว่าไง ให้รออีกให้ขออีกครั้งเหรอไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้หรอ request ใหม่ดิ
Ground Emirates zero, could you please connect the jetway to the aircraft?
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ไอ้จุดแท็กซี่นี่มันยังยังยังค้างอยู่เลยอะ สงสัยมันต้องเป็นของตัวเกมคุณผู้ชมเอาล่ะยังไงก็ขอบคุณรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับ เอ สามแปดศูนย์ นะครับก็เรียบร้อยนะครับได้เห็นกันแล้วนะเอาครับไปแล้วครับบ๊ายบาย